โลกสองใบที่ว่าแน่ก็ยังแพ้พระเอกเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันมีตั้ง3ใบอะไรจะโหดขนาดนั้น เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นพระเอกแล้วก็คุณแฟนเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนๆอยู่นะครับซึ่งทั้ง4คนนะครับชาวบ้านอยู่ด้วยกันแล้วก็ค่อนข้างจะสนิทมากส่วนพระเอกของเรานะครับจะเป็นน้องสุดแต่ว่ามีแฟนรุ่นพี่นะครับระหว่างที่กินข้าวอยู่นะครับแฟนพระเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเดือนหน้าจะมีสัมมนาประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวฉันฝากพวกเธอดูแลบ้านด้วยนะเพราะว่าฉันไม่อยู่2วันแน่จากนั้นพวกเพื่อนๆก็เลยได้ถามว่าไปสัมมนาที่ไหนไอ้แฟนของพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าไปสัมมนาที่น้ำพุร้อนมีการไปเที่ยวด้วยแหละพวกเพื่อนๆก็เลยอิจฉานิดนึงนะครับจากนั้นมันก็เลยนั่งกินข้าวกันได้สักพักหนึ่งแฟนพระเอกของเราก็เลยไปจัดการงานบ้านนะครับเก็บถ้วยเก็บจานส่วนนางเอกแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับก็มานั่งเล่นกับพระเอกของเราอยู่แต่นั่งได้สักพักหนึ่งนะครับไอ้เพื่อนของมันก็เลยได้บอกว่าเดี๋ยวฉันออกไปซื้อของข้างนอกก่อนแล้วกันนะจากนั้นมันก็เลยได้เดินออกไปแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็มานั่งข้างนางเอกนางเอกของเราก็เลยตกกระจายนิดนึงนะครับก็เลยได้ถามว่านายมาทำอะไรเนี่ยพระเอกของเรามันก็เลยได้บอกนะครับว่าเราไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันเลยนะมันน่ะอยากใกล้ชิดนางเอกของเรามากเลยนางเอกของเราก็เลยได้บอกไปนะครับเพื่อนของฉันก็อยู่ในครัวเนี่ยแต่ฉันก็อดใจไม่ไหวจริงๆนะนานๆฉันจะได้มีโอกาสอยู่ใกล้ๆเธอเนี่ยนั่นเลยครับก็คือทั้งสองคนเนี่ยมันแอบชอบกันอยู่นั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้บอกพระเอกนะครับว่าเดี๋ยวเพื่อนของมันเนี่ยออกไปสัมมนาเดี๋ยวมันจัดการให้แล้วกันเพราะว่ามันเองเนี่ยก็คิดถึงเหมือนกันนะครับพระเอกของเราก็เลยดีใจนะครับกำลังจะเข้าไปจูจุ๊บแต่เพื่อนอีกคนนึงก็ได้เดินเข้ามามันสองคนก็เลยได้วงแตกกันหลังจากนั้นกลุ่มผู้หญิงก็เลยออกไปทำงานบ้านนะครับ1เดือนผ่านไปนะครับถึงวันที่มาสัมมนาเรียบร้อยนะครับแฟนของพระเอกของเราเนี่ยก็ได้เก็บกระเป๋าแล้วก็ได้ถามหาพระเอกนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าเขาออกไปซื้อของมั้งเดี๋ยวฉันบอกเขาให้แล้วกันนะจากนั้นคุณเพื่อนก็เลยขอตัวโบกมือบ๊ายบายกันไปส่วนพระเอกของเราก็มาแอบอยู่หน้าบ้านนะครับพอเห็นคุณแฟนของมันเนี่ยออกไปมันก็เลยรีบวิ่งเข้ามาเลยนะครับเพราะว่ากะจะไปทวงสัญญากับนางเอกของเรานั่นแหละพอเดินเข้ามามันก็เลยได้บอกกับนางเอกของเรานะครับฉันจะมาทวงสัญญาแล้วนะนางเอกของเราก็เลยได้ขับไปทีหนึ่งแล้วก็ได้บอกว่าเต็มที่เลยละกันนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ระหว่างที่กินเวลาอยู่นี่ครับก็มีเพื่อนของมันอีกคนนึงเนี่ยมาแอบฟังอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็ได้รู้ว่ามันสองคนเนี่ยทำผิดต่อเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราเดินออกมาคุณเพื่อนเนี่ยก็เลยพุ่งตรงเข้ามาหาแล้วก็ได้บอกว่านายทำอะไรเนี่ยพระเอกมันก็เลยตกใจนะครับว่าฉันไม่ได้ทำอะไรจะให้ฉันไปทำอะไรล่ะฉันรู้นะว่าเธอทำอะไรกับพี่อ้อยพระเอกของเราตกใจใหญ่เลยนะครับแล้วก็ได้ถามว่าเธอรู้ได้ยังไงเธอแอบไปดูฉันเหรอไอ้คุณเพื่อนนี่ก็ได้บอกว่าใช่ฉันไปแอบดูแล้วคุณเพื่อนเนี่ยก็ได้บอกพระเอกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเธอทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะพระเอกมันก็เลยได้ขอโทษไปนะครับแต่ว่าคุณเพื่อนเนี่ยก็ได้บอกมาสิ่งที่มันไม่ถูกเนี่ยคือเธอไม่ทำกับฉันนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นนะครับนางเอกแล้วก็คุณเพื่อนเนี่ยก็มานั่งคุยกันคุณเพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าอาการจะหนักนะครับเพราะว่าเริ่มมึนๆนิดนึงก็เลยได้พูดคุยกับนางเอกแบบเปิดอกนะครับว่าเธอมีความสัมพันธ์กันใช่ไหมกับพระเอกของเรานางเอกของเราก็เลยบอกว่าเธอรู้ได้ยังไงแสดงว่าเธอไปแอบฟังฉันใช่ไหมเนี่ยใช่แหละฉันไปแอบฟังแล้วฉันเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์เหมือนกันนะแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็เลยเปิดอกคุยกันทุกอย่างเลยนี่ครับจนสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็ได้เดินเข้ามา แล้วนางเอกกับคุณเพื่อนเนี่ยก็เลยได้ถามว่าทั้งสองคนเนี่ยเธอชอบใครมากกว่ากันพระเอกของเรามันก็เลยอ้ำอึ้งนะครับเพราะว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่างั้นพิสูจน์กัน2คนเลยแล้วกันนะนานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับคุณเพื่อนเนี่ยก็ได้กลับมาจากสัมมนาเรียบร้อยนะครับพอมาถึงนะครับคุณเพื่อนเนี่ยก็ได้ถามหาของฝากแต่คุณแฟนพระเอกของเราก็ได้บอกไปว่าฉันยังไม่ได้เสร็จเลยนะเนี่ยฉันมาเก็บกระเป๋าเพิ่มฉันจะต้องไปประชุมต่ออีก2วันเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนละกันนะจากนั้นมันก็เลยโบกมือบ๊ายบายไปพอคุณแฟนพระเอกของเราเดินออกไปนะครับนางเอกแล้วก็คุณเพื่อนนี่ก็เดินตรงเข้ามาแล้วก็ได้บอกว่ามันไม่มีโอกาสดีๆแบบนี้อีกแล้วนะแล้วหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ